กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับดูสิครับสวยงามขนาดไหนครับท่านเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือเห็นชัดเจนเลยครับท่านดูสิครับ ผมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่เก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าครบเก้าเหลี่ยมไหมนี่ครับที่ผมปากกาผมจี้อยู่นี่นะครับท่าน คิวโปรดิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ดูดิครับนี่เห็นไหมเห็นชัดเจนเลยนะครับคิวโปรดิเกิลผสมทองแดงครับเห็นชัดเจนนะครับนี่ เรามาดูครับว่า เหรียญ5 บาทปีพศนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน ประเทศไทยพศ2551ครับท่าน2551นะครับ ติดอันดับที่หายากอันดับที่5เลยนะครับท่านสำหรับปี2551นี้นะครับท่าน โอ้โหจำนวนการผลิตนี้น้อยมากเลยนะครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย2551จำนวนการผลิตอยู่ที่6,225,000เหรียญนะครับท่าน6,225,000เหรียญนะครับท่านในระดับยูซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่าน300 บาทเลยนะครับในระดับยูซีครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ80 ถึง 100 บาทเลยนะครับ